แล้วต้องถามเฮียจบว่า ระยะที่หกเฮียเนี่ย
โอเคครับวันนี้มาถึงแล้วครับภาคตะวันออกนะครับวันนี้เรามาที่สาขาที่สวยมากๆสาขาหนึ่งนะครับสาขาจังหวัดระยองนะฮะวันนี้มากับใครบ้างมาดูตัวนี้ฮะนี่ผู้นำของเรานะครับ มาพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งจากผู้นำแล้วนะ
สวัสดีครับ นพรุจครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
แต่เราจะไปทัวร์ด้วยหนึ่งครับอาจารย์
ครับเชิญครับเชิญครับ
พาทัวร์ก่อนนะนี่คือส่วนสำนักงานที่สวยมากๆเช่นเดียวกันนะครับโอเคอันนี้คือในส่วนของเคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่นะครับตกแต่งสวยงามต้อนรับในธีมของคริสต์มาสนะฮะใครมาวันนี้สามารถเอานี้กลับบ้านได้เลยนะครับตอนนี้ชัดเจนไหม โอเคนะนี่คือชัดเจนแล้วก็สาขาที่ ในส่วนของจังหวัดระยองส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจที่เป็นกัมพูชาและพม่าเยอะมากๆนะครับที่มาจัดกิจกรรมเนาะ นี่ในเคาน์เตอร์ของเราสวยงามนะครับเนาะเราตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มี shelf สวยงามเช่นเดียวกันเหมือนกับทุกที่เพราะว่ามาตรฐานของบริษัท Success More เนี่ยก็คืออยู่ในตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมฮะ shelf เรียกว่า เอส โมเน่ นะครับสวยงามนะฮะและนูติก้าตัวนี้ดีมาก อันนี้สุขภาพองค์รวมที่สุดยอดมากๆสมุนไพรระดับฮ่องเต้นะครับแนะนำว่าอย่าลืมทานตัวนี้ด้วยนะครับแบรนด์ของนูติก้าตัวนี้ ดูแลสุขภาพองค์รวมเลยทีเดียวเห็นไหม shelf ของเรา เอส โมเน่ นะครับสวยงามแล้วก็สินค้าเรื่องสุขภาพในส่วนของ เอนไซม์ เอส โอ ดี ด้วย เอส เวร่ายอดขายอันดับหนึ่งนะครับสวยงามครับเห็นไหมฮะโอ้โหข้างบนก็สวยนะครับ เห็นไหมนี่สินค้าสุขภาพของเราอันนี้เป็นในส่วนของ Body Shear นะครับ Body Shear นะครับมาตัวนี้ครบเลย มีลูกกลิ้งด้วยนะครับลูกกลิ้งผู้หญิงผู้ชายนะครับแล้วก็อันนี้สุดยอดมาก รักมากครับตัวนี้นะ นี่เลยนะครับโอ้โหสุดยอดเป็น เจลเจลว่านหางจระเข้อัจฉริยะนะครับ
เนี่ยค่ะ
แล้วก็มีนิลลี่โฮมนะครับของใช้
ออเดอร์น้อง
ผงซักฟอกนะฮะ
ส่วนมากเขาจะมายกทีละสิบลังสิบเอ็ดลังอะไรเงี้ยเพราะว่าที่นี่มันเป็นสวนเป็นส่วนใหญ่เขาก็จะ
ออกซี่ควิก สามเท่านะครับ แล้วก็น้ำมันปุ๋ยด้วย นะครับผมไปแซ่บ
ออเดอร์มาน้องก็จัดไว้รอใช่ค่ะ
นะฮะที่พูดคุยตรงนี้ในส่วนของ growing more นะครับแล้วก็แฟ้มมาทำงานทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะสวยงามสำหรับออฟฟิศของเราครับที่นี่ใช้บริการอยู่ที่ โทษทีนะครับเราอยู่พิกัดตรงไหนนะฮะตรงนี้ ตำตำบลเนินพระนะฮะเราสามารถเข้าไปดูใน location ของเว็บไซต์ได้เนาะเรื่องของ location ของออฟฟิศเลยสวยงามเจ้าหน้าที่หน้าตาดีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับที่นี่เน้นความดูดีนะฮะชัดเจนมากโอเคนะครับนี่คือภาพรวมของสำนักงานสาขาระยองภาคตะวันออกมีทั้งหมดสี่สาขานะครับมีที่ไหนครับมีจันทบุรีมีระยองมีชลบุรีแล้วก็ชลบุรีหรือจันทบุรีชลบุรีครับชลบุรีแล้วก็ที่พัทยานะครับก็ใช้บริการได้เลยที่นี่ปิดหนึ่งทุ่มแล้วก็
ห้องประชุม
อ่าข้างบนมีห้องประชุมจุได้หนึ่งร้อยยี่สิบคนกับแปดสิบคนเนาะ นะสองห้องใหญ่เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราอาจจะขึ้นไปทัวร์ไปดูอีกคลิปหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะอยู่ที่ว่า <laughs> นะฮะนี่คือภาพรวมแล้วก็มีอาจารย์เราด้วยนะครับนี่คือผู้นำต้นสายที่นี่ด้วยที่จะมาขยายแล้วก็สร้างความเติบโตที่นี่ด้วยวันนี้มีเพื่อนที่เคยร่วมธุรกิจกันมานะฮะแล้วก็เป็นข้าราชการด้วยนะครับวันนี้มาตัดสินใจกับเรากำลังดูสินค้าอยู่ข้างในด้วยอาจารย์ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับบรรยากาศครั้งแรกที่ภาคตะวันออกของเราเชิญอาจารย์แบ่งปันนิดนึงครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับนพรุจหัตถเวชสกุลแล้วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สุภาวินีค่ะเทเวศกุลค่ะ
เออ
อยู่ชลบุรี
ครับ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมสาขาระยอง พร้อมกับ
อืม
เพื่อนเพื่อนของคุณนพรุตค่ะ
โน่น ใช่
ซึ่งเป็นตำรวจอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนานะคะ
ครับ
ท่านก็ได้ยศผู้กองตอนนี้ค่ะ สนใจธุรกิจเพื่อนรักมาแนะนำตั้งแต่นานแล้วล่ะค่ะ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมอีก สนใจมากเลยค่ะ ดูสินค้าอยู่ภายในก็ลอง ดูความรู้สึกกับเพื่อนรักของท่านผู้กองเลยนะคะว่ายังไง
ครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่
ครับอาจารย์
สิ่งที่ทรงคุณค่าที่เราอยากจะมาส่งมอบให้กับเพื่อนๆหรือคนที่เรารักเนี่ยครับ วันนี้เรามาด้วยทีมงานที่คุณภาพสูงที่สุดโดยเฉพาะนะครับผู้นำเสนอก็คือต้องขอบคุณโค้ชตั้มนะนำเสนอได้ยอดเยี่ยมมากเลยและก็มีแม่ทีมใหญ่นะครับที่ให้ความมั่นใจกับ
ครับอาจารย์ครับ
เพื่อนที่นั่งฟังด้วยกันนะครับก็คือ คุณเฟิร์สพัฒนันสมธนาของเราแล้วก็ ซี อี โอ ที่เป็นกำลังใจให้ทุกคนเชื่อมั่นเลยครับว่า
ครับผม
Success More คือธุรกิจที่เป็นถ้าจะบอกว่า